เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอุ้ย
หมู่ที่สาม
เป็นจุ้มเป็นจุ้มอ๋อแม่เอาแม่นั่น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 
ไปพุ่นน้องนัดพุ่น
หมู่สี่หมู่ห้าแล้วนี่
อืมเชียร์เชียร์นัดนั่นแหละอุ้ย อาด
น้องนัดนะ
พี่พี่
อืม
โอ้ย
อืมอุ้ยขาใหญ่ยาวอวบอยู่เนาะ คักอยู่คักอยู่เอาเอา
นี่
เอาอุ้ย
ข้างน้องนัดนี่
เอาอีกแล้วพี่น้องนี่จุ่มหนึ่งครับมูมาอีกแล้ว
อันนี้น่ะ
โอ้ย ปาด
เก็บไหมนะ
เก็บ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 
พ่อหนูเก็บหมูนี่เลยแล้วนี่
โอ้ยเก็บเลยเก็บเลย ต้นนี้แห้งคักครับ อืม ดอกงามนะดอกใหญ่อยู่ ดอกใหญ่เนาะ
อุ้ยอันนี้มันออก
เออผมไม่ยัง บ่ต้องแทงเขาไปเลยป้านั่นปาด ซ้ำหนึ่งกับพ่อ ลงไปนิดเดียว โอ้ย
ขาทูมือเก็บยากไป
อืม เออ แท่งแท่งซ้ำหนึ่งอะนะแท่งลงเฉียดเฉียดซ้ำหนึ่งครับพ่อ เออ อุ้ย นี่ดอกงามแห้งเลย มันมันมีแนวกัดมัน อืมมานขนาดน้องนัดมือนี่ เอา เต็มตานี่แล้วก็สิเมื่อมือนี่ ไก่แล้วไก่แล้ว อืมกำลังเขามาดอนนี่กำลังได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์เอง เฮ้ย
อุ้ยมีแนวกัดมัน
เอา เออมันสิมีแนวกัดตลอด
กิ่งกือ
กินกือพวกมังห้อย อืม บานใหญ่ บานแข็งงามดีอยู่เอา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  เรื่องยุ่งไร
มัน มันมีมันมีดอกจุ่มนิดหน่อยนำน้องนัด
เออแต่มีอยู่หันแหละ เอาเอาเอา อืม
แม่จงแม่นัดเก็บน้ำแน่เด้อ
อืม
นี่แหละดอกน้อยๆอยู่ตรงนี้
พี่ อุ้ยไหนปลามันไปก็ได้เอา มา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  เอาพี่
พี่พี่พี่
ไหน อืม อุ้ยแต่ว่ามันโดนไอ้เป็นหนองห้อยอ่ะแหละ
แม่มากิน
กิ้งกือนี่กิ้งกือก็มีนี่โคตรลงโขงพี่ กิ้งกือก็มากิน
เดี๋ยวนะอย่าไป
เอา เอา
ใช่ละกี่กือ
เออ โอ้ยุงไร
เอากิ่งกือออกเลยบ่
มัน บ่ได้
เออมันอยู่ของมัน
เอากิ่งกือออก
ให้มันให้ทำหน้าที่เอาเอาเอา อุตส่าห์กอดไหวไป
<laughs>
เอาใส่ ใส่ใส่ โอ้ยานมีตาที่สองอยู่งานนี่ อืมงูขนาดเลย เออเนี่ยนะนะเก็บนั่นที่บ้านนี่ก็เก็บนั่น มันสีหมุนไปเหลือได้ทำมาเก็บ อืม หมูโมใหญ่แต่ว่าก็ออกไปเรื่อยๆเนาะ มันสิมีทั่วเบิดถึงได้แนวนี่ อืมเป็น
แต่พ่อเขาได้เป็นกระตา
สู่ของเฮาแล้วมื้อนี้
เก็บ
เอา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  เอาให้เบิด
อยากได้แต่ดอกจุ่มจูม
อืมมันก็บ่ได้คือคืดปานนั้นเนาะ อืม ตัวเบิดดอนดู จุ่มจุ่มเอา
ใช่
ไปไปต่ออีกไปต่ออีก สีเต็มตาแล้วสีเต็มตาแล้วเอาอยู่แล้วโอ้
หมู่ที่สาม
ย เป็นจุ่มเป็นจุ่มอ๋อแม่เอาแม่นั่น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 
ไปพุ่นน้องนัดพุ่น
หมู่สี่หมู่ห้าแล้วนี่
อืมเคี้ยเคี้ยงัดนั่นแหละโอ้ย อาด
น้องนัดนะ
พี่พี่
อืม
โอ้ย
อืมโอ้ยขาใหญ่ยาวอวบอยู่เนาะ คักอยู่คักอยู่เอาเอา
นี่
อืมเอา
โอ้ยขาเนี่ย
เออเออเออเอาใส่เอา เดี๋ยวว่าแห้งไร อืมโอ้โหน้องนัด
นี่
น้องนัดเห็นแบบคักเลย
แทงบาทเดียวเลย
โอ้ เอาอืม อืม
พี่
อืม เก็บอันไหนร้ายมันก็ซ้ำได้ลังเถื่อ อืม
จนเถา
จัวจัวเกือบเนาะ เมื่อวานนะพอดีเนาะเมื่อวานตอนแรงเนาะ
จนเถา
อืม
โอ้ยออกทางคุณ
อุ้ยตัวนั้นน้องนัดน้องนัดโอ้เออน้องนัดเฮ็ดบ่ถือปานใด มันบ่เห็นมันนะ โอ้ มันมันถือน้อยหนึ่ง อืมมันต้อง
มันต้องออกไปถามผลเนาะ
เออมันต้องขามค้อนไป อืมยุ่งขนาดได้ยุ่งนี่
มันเป็นเห็ดอีหยังเห็ดเบื่ออีหยังของมันคือ
โอ้ เออตัวนั้นเฮ็ดเบื่อในค้อน
ดอกแวบแบบนี้ดอกใหญ่ๆ
อืม
ได้เลยอีกดอกหนึ่ง
เออ เออนั่นแหละ วะ โอ้มันเฮ็ดปอกปีเลยว่ะ ดอกงามแห้งไว้นี่ว่ะ อืม
ดอกนี้น้องนัดคือถิ่
นี่ นี่คือปะเลย
แม่บ่เห็น
หาเบิ่งหาเบิ่งอีก
นี่น้องนัดนี่
อืมผู้นี้ผู้นี้เออยังอีก
ตามไปสิ
สองสามดอก โอ้
มานแถวไว้แม่นี่
อืม เอา ติดกันเลยห่างกันบ่ถึงสิบเมตร อุ้ย ต่อเนื่องต่อเนื่องเลย
มันสิเด็กใส่กระตาที่ท้องอยู่
เออเอาอีกโลดฮะ
มันเต็มกระตา
หาอีกหาอีก